คำเตือนเป็นเพียงแนวทางเท่านั้น ไม่แนะนำให้เล่นการพนันใดๆ การพนันมีความเสี่ยง 100% โปรดใช้วิจารณญาณในการชม
ครับผมครับสวัสดีนะครับพี่น้อง FC แฟนช่องหนองแสงชาเนลนะครับพี่น้องเนาะ <coughs> มาพอพี่พ่อน้องนะครับสำหรับมื้อนี้กับวันศุกร์แล้วนะครับวันศุกร์ที่12นะครับมกราคม 2567 พี่น้องนำแนวทาง เด็ดๆดีๆนะครับมาฝากพี่ตอนน้องที่เก่าเหมือนเดิมสำหรับมื้อนี้เนาะนะครับ มื้อนี้นะครับแนวทางของแอดใบฟ้าของอาจารย์กรกาฬสินธุ์มาฝากพี่ฝากน้องนะครับว่าสิลงลายมือแล้วล่ะแต่ว่ากะคือว่านั่นล่ะเพราะว่า บางเทื่อบางทีก็บ่มันบ่มีเวลาพี่น้อง บางทีก็ยุ่งยากอยู่นะครับบางทีก็ ลงของอาจารย์ท่านก่อนนะครับถือว่าท่านอาจารย์กรกาฬสินธุ์ก็เป็นนักคำนวณสุดยอดอีกท่านหนึ่งนะครับสำหรับมื้อนี้เนาะครับเนาะ แนวทางเพิ่นนะครับมื้อนี้แนวทางเพิ่นก็มี บ่หลายตัวพี่น้องปกติเพิ่นจะมี แนวทาง2ซ้ำเก่าครับ คือวิ่งเลขวิ่งก็คือ2ตัวนะครับเลข จับชุดให้ก็6ชุดแต่เน้น4ชุดเนาะพี่น้องเนาะ เอาของมาแล้วอย่าลืมครับเด้อกดไลค์กดแชร์ขอคนละ1ไลค์1แชร์คนละ1กำลังใจกันแล้วกันเนาะพี่น้องเนาะสำหรับท่านที่เข้ามาใหม่ก็อย่าลืมกดติดตามนะครับกดติดตามทางช่องไว้แล้วก็กดกระดิ่งไว้เพื่อเป็นการแจ้งเตือนเนาะ เวลาลงคลิปใหม่ๆหรือคลิปเด็ดๆนะครับจะได้ไม่พลาดนะครับ โดยเฉพาะ เดือนนี้เป็นเดือนแรกของปีในเดือนมกราคม 2567 พี่น้อง แอดก็จะนำแนวทางดีๆดีๆรถแต่หลายจะหน่อยนึงนะครับมาว่ากันนะพี่น้องเนาะมื้อนี้อัดคลิปอยู่ ร้านนะครับ อยู่ร้าน ก็เลย อาจจะ มีเสียงรถดังนิดนึงนะครับก็บ่ว่ากันนะครับเนาะ อ่ะ ที่นี่ก็ เริ่มเลยกันแล้วกันนะครับเดี๋ยวขออนุญาตเขียนให้พี่น้องได้เบิ่งคิดนิดนึงนะครับ ขอเขียนนิดนึงนะครับขอเขียนนิดนึง นะครับ นี่ครับแนวทางของอาจารย์กรกาฬสินธุ์เนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวแอดจะขออนุญาตแบ่งปันขออนุญาตเขียนแป๊บนึงนะครับเด้อใส่ปากกาสีเดียวมือนี้นะครับ ใช้ปากกาสีเดียวนะครับ ย้ำนะครับ ย้ำกับ FC แฟนช่องนะครับว่าทุกตัวเลขเป็นการคำนวณย้อนหลังนะครับ จะหลุดหรือจะเข้า งวดที่ผ่านมาหลุด อาจารย์ก่อนการซื้อหลุดไปนิดนึงนะครับ งวดที่ผ่านมาหลุดไปนิดนึง แต่ว่างวดนี้บ่แน่นะครับ เพิ่นเคยหลุดแล้วก็กลับมาเข้าได้นะครับ ถ้าท่านหลุดแล้วก็น่าจะกลับเข้ามาเข้าได้เนาะพี่น้องเนาะ นะครับ โอ้ เสียงดังมากนะครับ บ่ว่าสิเป็นเสียงเครื่อง เสียงไอ้เขาตัดเหล็ก ตัดเหล็ก ตัดอะไรนี่แหละนะครับ บ่เป็นหยังพี่น้อง ถือว่าเป็นเอฟเฟกต์เนาะ <laughs> บ่เป็นหยัง บ่เป็นหยัง ถือว่าเป็นดนตรีประกอบ ดนตรีประกอบก็แล้วกันนะพี่น้องเนาะ เรียบร้อยพี่น้อง วันที่ 17 มกราคม 2567 พี่น้องนะครับ แอดใบฟ้านะครับเด้อ ใบฟ้าพารวยขึ้นมาครับ จะรวยหรือบ่รวยก็แล้วแต่พี่แต่น้องใช้พิจารณาเอานะครับ เพราะว่าแอดบ่ได้การันตีว่าจะเข้าหรือจะหลุด แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับเด้อ จับชุดให้ 3 ตัวครับ 3 ตัวก็คือ 725 นะครับ 735 627 นะครับ นี่คือชุด 3 ตัวนะครับเด้อ ชุด 2 ตัวก็คือ 25 26 27 35 36 37 อาจารย์นะครับ อาจารย์เพิ่นจะเน้นส่วนมากทางหน้านะครับ ทางหน้าครับเด้อ เอา ขออนุญาตโชว์จักหน่อยหนึ่งครับเด้อ ขออนุญาตโชว์นิดนึงนะครับ เอา แคปเอาครับ แคปเอา แคปเอาครับ แคปหน้าจอไว้นะพี่น้องเนาะ แคปหน้าจอไว้เผื่อว่าไปเลือกซื้อเลือกหาสลากกินแบ่งของทางรัฐบาลเพิ่นนะครับ ทางช่องเฮาบ่ได้การันตี บ่ได้แนะนำ ไม่ได้แนะนำให้เล่นการพนันใดๆ ทั้งสิ้น ใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับเด้อ ถืกผิดบ่ว่ากันนะครับ ตัวเลขทุกตัวย่อมมีเข้ามีหลุดครับ เป็นธรรมดาเด้อพี่น้องเด้อ มีเข้ามีหลุดนะครับ ไม่ว่ากันอยู่แล้วนะครับ 725 735 627 นี่คือชุด 3 ตัวนะครับ สองตัวก็คือ 25 26 27 35 36 37 วิ่ง เลขวิ่งนะครับ แอดเขียนว่าเด่นมาทันทีแรกก็เลยมาเติมวิ่งเข้าไป เด่นวิ่งไปเลยเนาะ วิ่ง วิ่งก็ได้ เด่นก็ได้ แล้วแต่จะคิดเนาะ 1 เอ้ย 2 กับ 3 2 กับ 3 นะครับ 2 กับ 3 งวดก่อน สังเกตง่ายๆ เลขข้างหน้านี่เป็นเลขที่อาจารย์ท่านเน้นเนาะ เน้นไปที่ 2 เน้นไปที่ 2 เนี่ย เน้นไปที่ 2 นะครับ 2 กับ 3 เนี่ย เห็นบ่พี่น้อง 725 726 เพิ่นเน้นไปที่ 2 พี่น้อง เพิ่นเน้น 25 2 เอ้า 25 เอ้า ผิดบ่ล่ะพี่น้อง 725 735 เออ 2535 เนาะพี่น้องเนาะ เอา 725 735 โอเค แอดเขียนผิดบ่นี่ เขียนผิดแล้ววะนี่ บ่ผิด บ่ผิดพี่น้อง 2526 นะครับ 2526 ถูกต้องนะครับ โอ้ย ผมว่าผมเขียนผิด <laughs> นะ ไม่ผิดนะครับ ไม่ผิด อ่ะ ชื่นชอบก็จัด ขัดใจก็ผ่านนะครับ ด้วยแนวทางแต่ละแนวทางอาจารย์แต่ละสำนักครับ ล้วนแล้วแต่เข้าบ้างหลุดบ้างนะครับ ก็เป็นธรรมดาเนาะพี่น้องเนาะ เป็นธรรมดา บ่การันตีว่าจะเข้าหรือจะหลุด 100 เปอร์เซ็นต์นะครับ ใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับเด้อ เพราะว่าแนวทางแต่ละสำนักแต่ละอาจารย์เพิ่นก็ล้วนแล้วแต่นะครับ เป็นการคิดคำนวณย้อนหลังนะครับ คิดคำนวณย้อนหลังนะครับ มีเข้ามีหลุดนะครับ มีเข้ามีหลุด มีถูกมีผิด เป็นธรรมดาพี่น้อง เป็นธรรมดา ถ้าถูก ถูก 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 ถูกตลอดนะครับ ก็จะบ่มีผู้ขายให้เฮานะครับ ดังนั้นก็ใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับเด้อ สำหรับท่านที่เข้ามา โชว์อีกทีหนึ่งครับ โชว์อีกทีหนึ่ง โชว์อีกทีหนึ่งครับ แคปหน้าจอไว้นะครับเด้อ แคปหน้าจอไว้นะครับ 725 735 627 นะครับ 25 26 27 นะครับ 35 36 37 วิ่ง 2 กับ 3 นะครับ ชื่นชอบก็จัด ขัดใจก็ผ่านนะครับ แอดย้ำเสมอๆ ว่าเป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับ เป็นเพียงแนวทางเลือกซื้อฉลากกินแบ่งของทางรัฐบาลเพิ่นนะครับ บ่การันตีว่าจะเข้าหรือจะหลุดนะครับ ให้ใช้วิจารณญาณเอาพี่น้อง ใช้วิจารณญาณในการรับชมเอาเนาะนะครับ ขอขอบคุณหลายๆ นะครับ ขอขอบคุณท่านอาจารย์กรกาฬสินธุ์นะครับพี่น้องเนาะ แล้วก็เจ้าของข้อมูลนะครับ ขอบคุณอาจารย์กรกาฬสินธุ์ เจ้าของข้อมูลนะครับ ขอขอบคุณ FC แฟนช่องหนองแสงชาแนล ที่ติดตามเบิ่งตั้งแต่ต้นจนจบพี่น้องเด้อนะครับ ก็เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับ เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นเนาะ บ่ว่ากันนะครับเด้อ เป็นเพียงแนวทางให้ใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ ทุกสูตร ทุกการคำนวณ ทุกอาจารย์ล้วนแล้วแต่มีเข้ามีหลุดนะครับ มีสมหวังแล้วก็มีผิดหวังเป็นธรรมดาของโลกเนาะ <laughs> นะครับ เอายังไงก็ ยังไงก็เป็นแนวทางของทางรัฐบาลเพิ่นนะครับเด้อ นะครับ เป็นแนวทางของทางรัฐบาลเพิ่นเท่านั้นนะครับ วันที่ 17 สำหรับงวดนี้ออกวันที่ 17 เนาะพี่น้องเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็ลาไปก่อนนะครับ ไว้พ้อกันคลิปหน้า คลิปนี้สวัสดีครับผม